สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับ ในคลิปโปรไฟล์วันนี้ครับ เราจะมาเสนอ decklist ของ Link Joker กันนะครับผม
สายเนบิวล่า
ต้องบอกก่อนนะครับว่า decklist ที่เราทำนี้คือเป็นสายที่พวกพวกพวกแอดมินกันเองเล่นถนัดที่สุด จะไม่ผิดไม่มีถูก หรือน้องเห็นแล้วอยากใส่ตัวนี้บอกทำไมไม่ใส่ตัวนี้อะไรก็ไปลองปรับใช้กันเอง เราเสนอเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับผม ก็มาเลยครับ วันนี้จะเป็น Link Joker สาย Nebula ที่ออกมาใน ที ดี กับ บี ที สิบสอง นี่
ซึ่งแอปพีก็ไปตบตีชาวบ้านมาแล้ว
ใช่ อ่ะ เริ่มกันเลย ไม่ช้าไม่ช้า เกรดหนึ่งครับ ตัวเริ่ม
ศูนย์ศูนย์ที่ศูนย์
อ่ะเกรดศูนย์เกรดศูนย์โทษที ตัวเริ่มตัวนี้เลย เห็นล็อกล็อกตาม จำชื่อไม่ได้ช่างมัน
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเรียกเรียกยูนิคอร์น
อ่า ยูนิคอร์นหุ่นเหล็กอ่ะ
กันเทลยูนิคอร์น
อ่า แล้วต่อมาก็ trigger ครับ ฮิวสี่ครับ
ยูซี
แล้วก็คีหกครับ
ทีโอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คีหก แล้วก็ stand ครับไอ้ไม่ใช่ไม่ stand เราไม่ใส่ครับ
ดอ
ใส่ดอเลย ดออีกหก ก็
ทำไม
เนื่องจาก Link Joker
มือบางมาก
ช่วงนี้มือบางมาก ไม่มีมือเลย
คือประสบความกับตัวแล้วว่ามือบางบางเลยต้อง
ใช่ ก็เลยเราต้องใส่ดอหกนะครับแล้วก็ดอสี่ไม่ไหว
บังคับใส่อย่างนี้
มือน้อยจริง ก็ต้องรอคาออสเบรกเนาะ
ใช่
ถ้าได้เยอะเยอะ
ถ้าถ้าอยากจะปรับจริงๆก็ถ้าเห็นสายเห็นสายแอพีก็อาจจะปรับเอาเนี่ยไอ้ที่สองใบเนี้ยเปลี่ยนเป็น
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชอบ
stand ได้
ใช่แล้วแล้วแต่คนชอบครับ
อ่าเดี๋ยวจะจะบอกว่าทำไม
อ่ะต่อมา
แล้วแต่คนชอบอ่ะเก็บเก็บ
เก็บครับผม ต่อมาเกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่ง ใส่ไปเลยครับ พี จี สี่ใบ ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ครับ
พีจีแล้วโอ้
ต้องใส่อยู่แล้ว
โหหาไม่ได้ก็กาดอะไรเขาได้
ตัวตีหมื่นสองใบครับผม แล้วก็
ตีหมื่นที่ไหนบูทหมื่น
บูทหมื่นบูทหมื่นโทษทีครับ แล้วก็นี่ตัววิ่งครับ ตัววิ่งเลย เห็นล็อกบวกสองพัน สองพัน สองพันเรื่อยๆ
คือต้องยืนก่อนนะ
ใช่มันจะเหมือนแคนนารุคามิ
บอกเลย
พวกบูหรือโกพาลินพวกบูโน่อะไรพวกนี้
บูโน่อ่ะ ใช่
ตัวสุดท้ายครับ ตัวตีหมื่นครับ อีกสี่
เห็นติดสตาร์เวเดอร์ตีสิบเลยทันที
ใช่ ตีบวกสามพันตี
บวกสามพันตีเป็นสิบเลย
ก็เกรดหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสิบสี่ใบ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
รอของเสริมมาเยอะก่อนก็อาจจะมีอะไรให้ปรับเล่นเยอะขึ้น
ใช่ อาจจะมีอะไรแปลกกว่านี้เข้ามา ต่อมาครับ เกรดสองครับ ตัวนี้แล้วแต่คนเลือกใช้เลย ตัวแรกคือ ตัวนี้เมื่อเห็นคนอื่นล็อกแล้ว ถ้าตีฮิต
ถ้าตีฮิตแวน
มันจะล็อกตาม
ล็อกตาม
จะเป็นชาวล็อกนั่นเอง
ใช่
ตัวที่สองครับ ถ้าคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย เห็นล็อกบวกสามพันเช่นกัน
ใช่
และตัวสุดท้ายนะครับ อีกสี่ใบคือตัวตีสิบสอง
ติดสตาร์เวเดอร์ก็ตีสิบสอง
ก็ เกรดสองก็มีเท่านี้ครับ
รู้
สิบเอ็ดใบ ก็จะเป็นประมาณนี้
แสบตานิดนึง
แสบตานิดนึง แอบแสบตานิดนึง แล้วก็เกรดสามครับ
แต่แต่เจสามมาแสบแน่นอน
สุดท้ายครับ แสบตาแน่นอนครับ มีเนบิวล่าหลอดสี่ใบแน่นอน
มีเอพีสองใบด้วยนะ
ใช่นั่นโปรโมทด้วย แล้วก็มี Break Ride อีกสี่ครับ ก็จะใส่เนบิวล่าเต็มเลย เพราะตอนนี้ก็มันติดชื่อ Star Vader เนาะ ถ้าใส่อย่างอื่นก็ไม่ติด ก็มีแค่นี้ครับที่เท่าที่เล่นได้ และ sleeve ก็จะเป็นเนบิวล่าไม่ใช่แล้ว ก็มีเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวถึงเรื่องทัศนคติในการจัด deck เนาะ deck นี้ก็จะให้แอดพีจัดการแล้วกัน
อ่าใช่ อ่ะโอเคครับ
นะครับผม
อ่ะจากที่เจอกับตัวเองก็พยายามฝึกหาเวลาเล่นนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เลย อ่ะเราต้องยืน break ride ก่อนเนาะ ปึ๊บ ทำไมถึงจัด ก็มีคนเคยถามนะ เวลาไปแข่งก็ทำไมใส่ตัวนี้ skill Nebula มันก็จะบอกว่า เนี่ย มันจะใช้ไม่ค่อยต่อเนื่อง ถ้าคนที่เล่นลิงก์ก็จะรู้กันแล้วว่า หนึ่งเลยมันไม่ได้ล็อกต่อเนื่อง counter blast ใช้ไม่ค่อยพอ เพราะนั้นแล้วมือบางก็เลยต้องใส่เป็นคีหกดอหก เพราะว่าเน้นในช่วงต้นเกม แต่ถ้าช่วงกลางเกมอยากใส่ stand ก็ใส่ได้ก็คือตัวนี้ตีก่อน ถ้ามี stand ลุกตัวนี้มา ก็คือได้กดดันด้วย อ่ะแล้วก็บอร์ดคร่าวๆ อ่ะอันนี้หมายถึงว่าเรากดดันเขาเรียบร้อยแล้วนะ จะเสร็จทิ้งหรืออะไรก็ได้ ถ้าช่วงที่จะ break ride หรืออะไรประมาณนี้ทางที่ดี อ่ะเดี๋ยวนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่ะก่อนจะ break ride พยายามวางตั้งบอร์ดไว้ก่อนครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะหลัง van ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเริ่มอยู่แล้วเนาะ อ่าโอเค แล้วก็ข้างนี้อะไรก็ได้สักข้างหนึ่ง หรือ ถ้าเอาแบบที่ไอพีเล่นเลยนะ ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะขึ้นหรอก มันก็จะอยู่ประมาณนี้แค่นี้ อ่ะเราก็จะเล่นได้ skill ช่วง break ride ปึ๊บ พอเรา break ride ปุ๊บ เราล็อกไปเลยสองใบหน้าหลัง อ่ะ เอาข้าง เวลาเราตี เรา van ตีก่อนได้เลย
จากการล็อกนะครับ ก็จะทำให้ skill ตัวนี้
อ่ะ skill ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย
ตัวพวก ใช่สามตัวนี้มันจะบวก
บวกเห็น เห็นหมดเลย
ตัวสองพันก็เท่ากับว่ามันจะบวกตัวละสี่พันนั่นแหละ
ใช่ แล้วก็หลาย ๆ คลิปก็จะมีคนเคย ที่มาเม้นบอกว่าทำไมไม่ยอมล็อกไปเลยห้า จากประสบการณ์ที่เล่นเองปุ๊บ เอาจริงๆนะเขาบางทีเราก็อยู่แค่สี่เนาะ เราไม่มีทางล็อกห้าได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราทำอยู่แค่นี้แหละ พอแล้ว ยังไงเอฟเฟกต์มันก็แรง ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงแถมว่าถ้าเราใช้หมดแล้วจะกลายเป็นว่า van ที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยหวดกับเขา คือลุ้น trigger อย่างเดียวจากประสบการณ์ก็ คือพยายามไปฝึกเล่นกัน มันจะได้รู้ว่าเราควรจะปรับตรงไหนอะไรยังไง
ก็ คือชุดนี้มันจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยครับ คือจะไม่มีตัวที่บอกว่าตีฮิตแล้วล็อกได้เลยจากที่แบบมันจะไอตัวเนี้ยใช่ว่ามันล็อกได้ตีฮิตแล้วล็อกเลยแต่ว่ามันต้องเห็นตัวล็อกก่อน
อ่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีแบบตัวแบบตีฮิตแล้วล็อกเลยอะไรอย่างงี้ยังไม่ออกก็คือ
ใช่
ถ้าถ้าเราใช้การล็อกที่ล็อกเขาหมดเลย แต่ว่าเขากาดอยู่อย่างเงี้ยสมมุติเราไปเจอคอรัลหรือเจออะไรที่มือหนาๆอย่างเงี้ย
อ๋อก็ พีจี
เขาเขา
สามใบครับทุกแถว
เขาเขาจะพีใช่เขาจะ พี จี สามใบเพราะว่ามันไม่สามารถลุกอะไรมาได้เลยถ้าจริงๆอ่ะถ้าสมมติ
ใช่
break ride มาถ้าอย่างเอาอย่างเมื่อกี้บอกนะอ่ะหนึ่งหนึ่งสองล็อกหน้าหลังเนาะเห็นล็อกล็อกตามสามตัวตัวนี้ถ้า
อ่ะตัวนี้ไม่ต้องก็ได้
อ่ะไม่สมมติ
มันมันใช้เล่นคู่กับเนบิวล่าดีกว่า
สมมุติถ้าสมมติจะใช้หมดเลยไงสามตัว
อ๋อ
อันนี้ปุ๊บตีฮิตอีกสี่ตัว เราจะใช้
ความก็ก็ใช้ skill สปิลเนบิวล่าไปเลยห้าตัวไปเลย
skill เนบิวล่าห้าตัว ก็คือมันใช้ได้ใน turn เดียว แต่ว่าหลังจากนั้นคือมันเสีย counter blast ไปสามใบ
เจ๊ง
มัน turn หลังจากนั้นถ้าเราปิดเขาไม่ได้จริง มันก็ค่อนข้างจะเจ๊ง
ใช่
มันค่อนข้างจะเจ๊งง่าย
อ่ะเนี่ยเวลาผมจะอยู่อยู่ที่สี่ damage ปุ๊บ อ่ะล็อกปุ๊บ อะไรปุ๊บ เราเอา van เปิดก่อนเลยครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ stand ปรับ ถ้าประเด็นคือจะอยู่อย่างนี้ ได้คีมาสักใบหนึ่งเม็ดหนึ่ง skill Nebula บวกอยู่แล้ว เห็นสองตัวอยู่แล้ว บวกหกบวกหกด้านหน้าสองตัว เราคีแจกนี่พลังแจกนี่ เพื่อให้ตัวนี้ตีไปอีกทีหนึ่งถามเขาว่าปล่อยไหมปล่อยล็อก แต่ถ้าเขากาดมาเจอคีตรงนี้อีก
ใช่
ซึ่งเขาจะกาดหนักอีกทีหนึ่งแต่เขาปล่อยมันจะล็อกอีกที แล้วบวกอีกสองอีกสองเท่ากับเห็นไปสามครั้ง และอันนี้ก็จะเป็น skill Nebula ก็จะเห็นอยู่บวกไปอีกเก้าบวกไปอีกเก้าเลย ซึ่งข้างนี้ก็จะแรงมากแล้วบวกมีคีเพราะฉะนั้นพลังจะไม่ได้ตามกันเท่าไหร่
ใช่ ก็
นี่คือ skill
ต้องสิ่งเตือนไว้อย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่อาจจะเล่นลิงก์หรือว่าไปเจอกับลิงก์นะ ต้องบอกก่อนถ้าเรามีสี่ dam แล้วเกิดเราได้ heal ขึ้นมา Nebula skill หลุดนะครับ
ใช่แป๊กเลย
เนบิวล่า skill หลุดหมดเลย ก็คือสมมุติตีไปเนบิวล่าตีแล้วเกิดได้ heal
แต่แต่แต่ตัวนี้บอกไม่เกี่ยว
พวกแถวหน้า
<laughs> ตัวนี้ก็สบาย
ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะอ่าตัวพวกอื่นไม่เกี่ยวก็คือสมมุติแถวหน้าบวก สมมติบวกหกพันเนาะ
อืม
ถ้าสมมติได้ heal ปุ๊บพลังพวกนี้หลุดหมดเลยนะ ต้องเตือนไว้ก่อน
ใช่
คือความสามารถความสามารถของมันอ่ะ คือเราเกิดตอน limit break จริงๆ มันไม่ได้เป็นตัวหนังสือสีแดง มันมันบอกเกิดเมื่อตอน limit break เลย ความสามารถเป็นถ้ารู้สึกความสามารถจะบอกว่า
อ่าแล้วก็จบ
con มั้งใช่ มันจะติด skill con ก็คือถ้าสมมติ
อ่า
heal ก็เจ๊งครับ
อ่าครับผม
ก็
แล้วก็จะมีอีก
ก็
combo หนึ่ง
จะมีสอง combo อ่า อีก combo หนึ่ง
ใช่ คือ combo นี้คือ combo ที่เกิดช่วง break ride กะ
ใช่
อีกเทคนิคหนึ่งคือตัวเนี้ยเสร็จทิ้งไปเลย พอหลังจากนั้นถ้าเขามีห้า dam เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย
อ่ะเราลอง stand ก่อน stand ก่อน
อ่า stand ก่อนเลย
stand ก่อน
อ่าสมมุติเขารอดจาก combo break ride อยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องรอดแล้วเราเก็บของเล่นไว้เล่น เราคว่ำเลยคว่ำสองหรืออ่ะบางทีใจดีหน่อยอ่ะมีห้า dam คว่ำอีกหนึ่งล็อกไป
ก็จะเท่ากับ
แถวหลังแถวหน้า
อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับสองสองใบแรกคือ
อ่าใช่
skill ของเนบิวล่า
ใช่เนบิวล่าล็อกก่อนเพื่อให้ตัวนี้สามารถล็อกได้
เห็นล็อกข้างหลังล็อกหลังล็อกข้างแถวหลังครับ แล้วก็ skill ตัวนี้จะได้ล็อกได้ตามก็คือเขาสามเขาเขาทั้งหมดเขาสามใบโดยตัวใบนี้เขาหนึ่งล็อกแถวหน้าอีกตัวหนึ่งนั่นเอง
ใช่ เขาหนึ่ง ใช่ ใช่
ก็เท่ากับว่าตัวนี้จะเข้า soul ไป ก็นี่จะเป็นสภาพนี้ ก็คือเขาจะล็อกเขาได้สองใบ พวกนี้ก็จะบวกบวกบวกเหมือนเดิม
เป็น
แล้วเราก็เอาตัวยืนหมื่นมา
แล้วเราก็ลงใหม่
เพราะว่า
ตีบูทหมื่นได้เพราะยังไงเรียเขาจะน้อยกว่าเราอยู่แล้ว
มัน อ่าใช่ boost หมื่นได้ ใช่ แล้วตอนนี้แถวหน้าเราก็จะตีมหาศาลเท่าเดิม
ใช่อันนี้ความจริงก็เก็บไว้อีก
สองรอบ
turn หนึ่งก็ได้
ใช่
คือไอพี่จะจะรู้แล้วว่ามันเป็นไม้หรือว่า ถ้าคิดยังไงก็คือ ถ้าเขาจะตายแล้ว อยากเท่ความให้หมดไป
ใช่
แล้วเราก็เอา van เปิดเหมือนเดิม ซึ่งพลังแรงแรงทำไมถึงต้องเปลี่ยนเพราะว่าตรงนี้มีพลังเยอะกว่า และสามารถปิดเกมได้ดี
ก็ต้องเข้าใจว่าเขาคงไม่ปล่อยให้เราล็อกคุก turn นะ เล่นลิงก์ก็บางอย่างเชอร์ชาโดอย่างเงี้ยชาโดบางทีเขาก็กินหมดอะเราไม่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกบางบาง clan ก็เคลียร์สนามแล้วสวยเลยไม่เหลืออะไรให้เราเลย เหลือแต่ van ตัวเดียว แล้วเขาก็กาดเราอยู่ได้ก็เยอะแยะนะครับ ก็โดย skill คร่าวๆที่ในของแอดพีเล่นอันนี้ deck ของแอดพีนะบอกไว้ก่อนแอดพีเล่นจะเป็นอย่างนี้ก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ถ้าติดตามเรานะครับแล้วก็
บอกตรงๆ ตอนแรกไม่มั่นใจเลยที่เอาไปแข่ง
ใช่
ถามพี่ถามแอดทีมได้
แล้วก็ แล้วก็ถามแล้วก็ถ้าสงสัยในอะไรก็ไปถามเราได้ในเพจ Vanguard Fight Thailand คลิปโปรไฟล์เราจะลงให้ทุกวันศุกร์เราจะมีโปรไฟล์ก็ ใหม่ๆ มาลงเป็นอาจจะเป็นสายแปลกๆ สายไม่แปลกอะไรก็ตามตามแต่เราจะหาได้
เดี๋ยวถ้าเจอ decklist
ถาเรามี
เดี๋ยวถ้าเจ้อ decklist แอดพีจริงๆนี่โคตรแปลกอะบอกเลย
ถ้าเราหา ถ้าเราหาได้เราก็จะลงให้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอบขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าอยากได้อะไรลอง request มา ถ้ามีเราทำให้ ถ้าไม่มีเราไม่ทำครับ ยังไงก็ขอขอขอบคุณมากครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ